สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
แต่เบ้าดำครับ
มาเด้อค่ะ เมนูเด็ดจะมาอีกแล้ว เห็ดปวกเขาหามาได้เมื่อวานนี่ค่ะล่างไว้แต่เมื่อคืนนั่นพุนค่ะนี่ค่ะ แกงเห็ดปวกวันนี้นะคะ แกงใส่หน่อไม้ดองเนาะผู้ลังคนก็สิว่าโอ๊ยอหย่างกระหลักคันบ่เคยกินกับเสียดายเห็ดปวกนี่มาแกงใส่หน่อไม้ส้มแต่ว่าลองเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องจะรู้ว่า พี่น้องจะบ่อยากแกงใส่หยังเลยต่อไปได้เห็ดปวกมาก็สิคิดถึงหน่อไม้ส้มเลยเนาะเธอเนาะมาพี่น้องมีอหย่างแน่เนี่ยวัตถุดิบเฮากันนี่ล่ะค่ะ
น้องเมสม
วัตถุดิบเนี่ยค่ะหลักๆก็มีเห็ดปวกก้อนเนาะค่อยเป็นหน่อไม้ส้มเพราะว่าเขาใส่เข้ามาแกงเห็ดปวกใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มคือสาวเสริมเห็ดนั่นแหละเด้อค่ะ พี่น้องเพิ่นสั่งไว้กะได้อยู่คันบ่ฟ้าวเพราะว่าปีนี้สาวเสริมบ่ได้หน่อไม้หลายกะเฮ็ดให้ได้เรื่อยๆเนาะหรือว่าบางท่านไปซีมเบิ่งแล้วมันยังบ่ส้มก็อย่าเพิ่งกินเด้อค่ะไข่ก้อนก็ได้ไข่ซีมเบิ่งน่ะตะไคร้ผักอีตูพริกสดค่ะอ่ะมาแกงเลย นี่ตะไคร้กับหัวขิงไคร้ลงชูรสค่ะปรุงง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อน้ำปลาร้าค่ะ พี่น้องสิว่าตะไคร้กับหัวขิงไคร้บ่แม่นอันเดียวกันว่าซะซึมอันเดียวกันเด้อค่ะซะซึมเว้าผิดซื่อๆสองหนึ่งค่ะคือเอาน้ำออกก่อนเด้อมันสิเตดมันสิแตกผู้ลางคนเนาะเฮ็ดจังซี่ก็ได้นี่คันเอาขวดไปใส่อีกนะนี่ได้อยู่เด้นี่เออแต่ว่าสะเสริม
ใจทำไม่ได้เนี่ย
สาวเสริมบ้านทำเวลาดอกค่ะว่าสาวเสริมก็สิกินเลยแต่ว่าสาวเสริมบ่ได้กินได้ขวดน่ะ
ขายครับ
อืมเล็กๆน้อยๆสาวเสริมคือขายหมดเด้พี่น้องถ้าพี่น้องเห็นเบื้องหลังบางบางมุมของสาวเสริมนี่สาวเสริมไปหาของกินก็จริงเนาะแต่ว่าเขาจะเก็บขวดเก็บหยังมาพร้อมเด้อืมนี่ค่ะเอาน้ำเพิ่นออกแต่ว่าสาวเสริมบ่ล้างเด้อค่ะเพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ส้มใหม่หน่อไม้ส้มใหม่นี่ซีมเบิ่งก่อนลืมบอกเนาะว่าหั่นน่ะซีมเบิ่งอย่าเพิ่งเทน้ำก็ได้ซีมเบิ่งอืมส้มละแม่พาพี่น้องบ่มักส้มน่ะปิดไว้อีกเลยต้องได้ค่ะปิดไว้เลยปิดไว้ดีๆอืมขาวงามปะแกงสองขวดมื้อนี่หน่อไม้ดองใหม่ค่ะเพิ่นเบ้าน้ำเพิ่นเด้อค่ะอ่าใส่เข้าไปเลยแกงลงไปก็เทลงไปเลยค่ะอืมสองขวดเห็ดปวกค่ะใส่ลงไปแล้วเด้อค่ะเห็ดปวกบ่ต้องรอให้อีหยังเพราะว่าเพิ่นอันหยังก็เห็ดปวกเพิ่นเหนียวอยู่เพิ่นบ่ได้เละง่ายนี่แกงแค่นี้ล่ะค่ะบัดสุกแล้วก็ซีมเบิ่งพี่น้องไม่ได้ใส่หยังเด้อค่ะขอให้มีน้ำปลาแดกสาวเสริมบ่ได้ใส่หยังเลยเตรียมแตะผักอีตู้ไว้บัดเนี่ยค่ะอืมพี่น้องสุกแล้วค่ะฟดบัวบัวบัวดีปะแซ่บเลยเด้อค่ะไม่ได้ปรุงหยังเพิ่มเด้อเท่าที่ว่าพี่น้องเห็นนั่นล่ะค่ะใส่ผักอีตู้ลงไปผักอื่นกับบ่เข้าปานใดเด้อค่ะพี่น้องคันสูตรบ้านสาวเสริมเนี่ยผักอย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่ใส่แต่ผักอีตู้แค่นี้แล้วเลยแค่นี้ลูกโดดมึงลูกโดดเฮาปุ่นอืมปลาถึกเห็ดปวกบ่ดู
อืมเห็ดปวก
เห็ดปวกเอากินเอาความนัวของเห็ดปวกใส่กับนัวหน่อไม้ส้ม อืมดูแต่แซ่บป่ะพี่น้องกูนะ
อืม
อืมเอาไปเบิ่งแนวกินเขาหลายหลายมื้อเนี่ย
นี่ครับ
พี่น้องเบิ่งแนวกินซอยเนี่ยบัดเนี่ยค่ะมีลาบหมูแม่มาให้เนาะค่ะแกงเห็ดโอ้ยแกงเห็ดปวกเส้นหน่อไม้ส้มที่เฮาแกงอันนี้ก็เป็นอาหารที่ว่าจากมื้อหวานนี่ค่ะลวกเห็ด ทอดปลาแดกเอ้ยมกปลาแดกเนาะแล้วก็ผักสดๆอันนี้ออมไก่ค่ะมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันอืมมันจะได้เป็นแต่แซ่บมื้อเนี่ย อืม
ครับ
จำมกปลาแดกก่อน ใส่ตู้เย็นเลยก็แข็งแท้
เนี่ยหมกไปแล้วมันแหลกสร้างมาเถอะมันว่า
มกปลาแดกไม่หลักสั่งขึ้น เขามังเคยเปล่า
แม่น
อืม หวานห่วยห่วย อืม ครับ พี่น้องว่าอย่างอัน น้องไม่สมสะสมนะบ่ค่อยเห็นออกคลิปดูๆนะบ่แม่นอย่างนี้ ขายหมด มันไม่ต้องกิน ขายหมดไม่ได้ขายอะไรดอกฮะ คือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ น้องไม่สมมันก็ไม่ได้หลายเนาะ อืม ก็กินบ่พอเนี่ยเอียงกันเนี่ย ไม่เหลือหลาย อืม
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 ดอกสุดท้ายเนี่ย
บ้าลูกโดดปะเหรอ
บอเนี่ยดอกสุดท้ายเนี่ย
อืม
ดอกเป็นเกลียวสิ จุ่ม
ขันแกงเข้ากันแล้วก็ไม่ได้ค้นหาดอกสะเสม สดเลย
อืม
เนาะ เพราะอะไรอย่างฟินบ่
ครับ
อืม ลองกินเลยเห็นมากิน มารีไม่สดเนี่ย อืม อืม
เดี๋ยว ได้มานะบนเทนบักเล่นอะไรจริงๆนะ
แล้วอย่างก็
พวกบนเทนบักเล่นนะ
อ๋อ หมายถึงว่าเฮ็ดป่นนี่บ่แต่ว่าใส่บักเล่นเข้าไปน้ำเออ
ครับ คนแบบนั้น
ป่นอุจุอยังใส่ไปทูหลายต่อ ก็จะเฮ็ดหลายเลย
ถ้าเป็นสมอร่อยอีกหน่อยอืม
จะปีนผักกันไปเถอะ ปุ่นทางเฮ็ดปวกเขาโลให้เลยยัง เอาคลิปน้องงัวลงไป พี่น้องสาวเสริม หมายถึงว่าพี่น้องในหมู่บ้าน เมื่อเรามาน้องงัวนะ <laughs> ผู้บนมักเนาะหรือว่าบ้านเนาะ
มันหน่อยตัวน่ะ
คือเธอนี่แหละเตี้ย
อืม
แล้วเสริมแสบอยู่กินก็ได้ไม่ได้นึกอยากหลายน้องงัวน่ะ
มันแสบเด้
อ๋อ อ๋อ อืม อืม บ่งมาไม่ไม่ฮ้อนดีครับ อืม อยากสดแสบๆแต่ว่าตรงไหนมาเป่า เองบ่มากินฮ้อนหลายอยู่ เสือตัวไม่อ่อน อืม แซ่บ น้องไม่สมไม่แห้งแซ่บอยู่แล้วเนาะพี่น้อง แกงง่ายสุดก็แม่นแกงเห็ดปวกเส้นน้ำมันสมเลยเด้อ
อืมไข่เหนียว
ที่เดียว แกงง่ายไง อืม อืม กรอบเนาะ มากเลยไม่ดิบ อืมอืม
อืมครับ
อืม
ครับ ไม่สม
แบบนี้จืดดีเดียว อืม กินได้กินดีเฮา ก่อนจะกินข้าวนี่พี่น้องรู้ว่ากินอหย่างแน่น ข้าวต้ม อัน นี่อีกก็แตงโม โรตี บ่า
อืมเยอะมั้ย ใช่อืมโอ้
อืม
อืม
อืม อยากสดอยู่มันบ่เย็นจ้าเกลือ แซ่บเนี่ย พอปูเดี๋ยวเราบ่มาแกงเนาะไม่สมเนาะ แล้วมาแกงใส่อย่างมันละวัน ผักเออมันผักใส่ประตูนะ ตะกี้บ้านเฮอแกงใส่ปะ
อืม
บ่มีหรอกเตี้ย
ไม่เก่งใส่ผักใส่หรอก
แกงใส่ผักใส่แล้วก็แกงใส่ยานางเนาะแม่นบ่ อาหารบ้านเฮา ขนาดคนหนองคายคือกันนี่นะคะคนในพื้นที่ ยังกินมาคือกัน
แล้วเชื่อมั้ย ตั้งเกิดมันน่ะ
อืม
แถมมาเคยไปหาแกเถื่อ
เออ
จะไม่ยืมเธอ
แล้วก็บ่เคยคิดจะไปหาอีกแม่นบ่ก็ว่า
จะจะไปหาใส่ละบ่รู้ว่าจะไปไสบ่มีดอนเห็ดปวกบ่มีดอนสิละ
บ้านเฮาก็ยังไปหาอยู่เด้
อืมเพิ่นน่ะไปหาอยู่
คันบ่แสวง
อืม
เออเลยแย่ให้เห็ดเขาสิง ซุมื้อ เห็ดเขาสิงล่ะ ผสมกับหน่อไม้เขาสิง มีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งที่ว่าเสริมไปอ่านแล้วแบบว่านั่นแน่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่าสาวเฉิมข่อยบ่อยากเบิ่งคลิปหาหน่อไม้ข่อยเหลือตนเจ้า บ่อยากเห็นภาพจะลำบากพี่น้องว่า กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเสริมมาก ขอบพระคุณที่เป็นห่วง
ตะกี้บ่รู้ว่าเห็ดปวกเกิดจากอยู่ไส อยู่จั่งใด ได้กินอยู่
รู้เห็ดปวกบ้านนะเฮ้ย
อือได้กินนำเพิ่นอยู่
ยายเก็บเห็ดไตเบื่อมากินอยู่ <laughs> สิว่าถ้าเฮ้ยหยัง ปีฉันคบกับเธอแรกๆ แม่เธอก็ยังบ่รู้เลย เห็นปะที่เห็ดปวกออกยกก่อกล้วยน่ะ
อืม
นั่นล่ะ
ไอ้ฝนน่ะ
เออ มาใกล้เคียมุนแต่เขารู้ เขาแบบเบิ่งอ่ะน่ะ เพิ่นบ่ได้ผิดที่ค่ะที่เพิ่นบ่รู้ เพราะว่าเพิ่นบ่เคยเก็บ เพิ่นบ่เคยเก็บ
แล้วก็บ่เคยหาอะ
อืม อยู่น้ำโขงถนัดทางบ้านเธอแบบยึดอาชีพเกษตรกรเป็นหลักเนาะ
แม่น
เพราะว่าดินน้ำอุดมสมบูรณ์ด้วย
อืม
ดิน เขาน้ำซ้ำป่าเพิ่นอุดมสมบูรณ์ โอ้แซ่บนี่หน่อไม้ส้มใหม่ก็แซ่บหน่อไม้ส้มเก่าก็แซ่บ ซุมื้อนี้น่ะบอกเลยเคล็ดลับการเฮ็ดใส่ขวดน่ะ คนสมัยก่อนเพิ่นบ่รู้เนาะเพิ่นก็เฮ็ดใส่กระปุกไว้ มันก็แซ่บคือกันนี่ล่ะแต่ว่ามันเก็บอุณหภูมิบ่ได้เท่าซุมื้อนี้ คือมาเฮ็ดใส่ขวดไว้ โดนไปรสชาติก็บ่เปลี่ยนพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ
อะ
บ่มีเปรี้ยวเกินบ่มีบ่เปรี้ยว แซ่บ หน่อไม้ก็ขาวงามอยู่ตลอดปี แล้วเสริมกับมันใจป่ะ เกินปี
อืม
ใส่ลูกโดดเข้าไปละ ไม่ได้ห่อนมาเนี่ย หน่อไม้เก็บได้เกินปีหน่อไม้ส้ม พิสูจน์มาแล้ว ปีจะเดือนกับบรรลุแต่ว่า ได้โดน บ่เสีย อืม เฮ็ดกินข้าวเพื่ออะไรพี่น้องว่า อืม
อืมฮะ
อืมแบบ
อืม
ถ้าเป็นทองเงี้ยก็นี่ก็เอาลงไปนะคักปะเนี่ย
อ่า
มันเจ็บท้องปั้นเสื้อ พี่น้องว่าหนัง ตอนแกงมัน นะยาในหูดำเพชรแล้วก็ใส่บักพริกซ้ำนั่น บัดนี้แบบสิซุก เอาก็ไปเห็นลูกโดดสั้นเอาลงไปอีกกำนึง อืม
โอ้แซ่บ ปิดไว้
ปิดไป
ปิดไว้
พี่น้องก็เห็นปะเนียงลงคือเป็ด <laughs> อิ่มอะไรน่ะน่ะ ความแซ่บของคนน่ะ ส่วนเห็ดพอแม่ล่างไปให้ละ บ่รู้ว่าเพิ่นไปติดบ่รู้ว่าเพิ่นไปเฮ็ดคลิป นี่ก่อนไปเห็นผู้ใดกินหมาผู้เนาะ เพราะสิแกงน้ำมันให้เขาหามามื้อเนี่ย
แกเป็นนอน
เป็นน้อง แล้วก็ใส่เห็ดเพาะ แล้วก็สิมายำแตกเปาะคือเพิ่น ฮ้าว
เรียกได้กุกดิ
อืม ผู้เฒ่าผู้แก่ซุมื้อเนี่ยใครเนี่ย ผู้ใดพี่ลูกลูกหลานเพิ่นหยังก็ใหญ่เติบโตกันไปหมดแล้วเนาะแยกย้ายกันไปเฮ็ดงานอย่างน้อยๆโซเชียลก็อยู่นำเพิ่นได้ก็โอเคอยู่เด้อืม
นอนเบิ่งเบิดมือแล้ว
อืม
อืมแซ่บ
ย้อนขึ้นไปหกเจ็ดปีหรือว่าห้าหกปีที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้บางคนก็สิว่าโลกโซเชียลมันจะมาระบาดนะบ่คาดคิดว่าจะมาฮอดจุดมื้อนี้อีหลี
เล่นหลายโทรศัพท์
<laughs> อีหลีแบบทีวีบ่เคยเห็นแล้วก็เบิ่งหน้าจอแบบเออหยังก็เบิ่งโทรศัพท์เป็นนั้นแล้วก็วางบ่ได้ขาดบ่ได้อีหลีพุ่นเดะ สำหรับแต่ละคนน่ะคือเฮาก็คือกันมีเวลาปุ๊บเนี่ยจับโทรศัพท์เลย เอาละเนาะค่ะมื้อนี้พามากินข้าวกินน้ำน้ำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์ทองเงี้ยก็นี่ก็คือสิกวดเรียบหมดอยู่ค่ะ อันนี้ก็สุดป้อเพิ่นละ
อีมัดเ
จังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อค่ะ
เล็บอินซัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พระเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ